เราคุยกันแล้วไม่ใช่หรอว่าสีชมพูชนะ อีกแล้วอ่ะอยู่เป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่มีอะไร
เกิดอะไรขึ้น
หนูไม่ได้อะไรอยู่แล้วการที่หนูแข่งแต่ว่าคนที่แพ้เขาทำเต็มที่ทุกรอบไม่ถ่ายแล้ว
เอวาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunflow Ava วันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปที่หลายคนอยากดูมากๆ ขอมานานมากๆนั่นจากพี่เนททีมงาน mymatenate แกล้งเอวาบ่อย วันนี้เราจะมาแกล้งทีม mymatenate พี่เนทและแฟนคลับอีก ห้าสิบ คนค่ะ ก็คือจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นใช่ไหมก็คือเดี๋ยวเราจะทำเองเนี่ยแหละเราดูในคลิปว่าเหตุการณ์นั้นคืออะไรยังไม่อยาก spoil เราดูนะคะ แล้วก็ไม่มีใครรู้เลยยกเว้นเอวากับเต้ช่างกล้องของเอวานะคะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ดูกันเยอะๆจะได้ทำให้อีก แล้วก็กด subscribe ช่อง Sunflowava ให้ถึง สองล้าน sub นะคะ เพราะถ้าถึงเนี่ยเราจะจัดคอนเสิร์ตทุกที่เลยนะคะ เป็น meet and greet กับแฟนคลับทุกภาคในประเทศไทยเลย แล้วช่องพี่เนทให้ถึง ยี่สิบ ล้าน sub ไปเลย พร้อมไหมลุยไปกีฬาสี MyMateNate วันนี้นะคะ สนุกมาก ๆ มีหลายเกมให้เล่น แถมผู้เข้าแข่งขันที่มาเข้าร่วมรวมทีมงานด้วยร้อยกว่าชีวิตเลยทีเดียว และงานกีฬาสีในครั้งนี้ มีเงินรางวัลถึง หนึ่งแสนบาทค่ะทุกคน ถ้าอยากรู้ว่าการแข่งขันสนุกแค่ไหน แล้วสีไหนเป็นฝ่ายชนะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง mymatenate เลยนะ เกมต่อไปนะคะ คือทีมเอวา ถ้าเอวาแพ้นะ เอวาจะแกล้งโวยวายทุกคนให้ทุกคนแบบตกใจเลยต่อหน้าคนแบบเกือบเป็นร้อยคนเลยนะทุกคน มาดูกันว่า acting skill จะเนียนแค่ไหน สีส้มเป็นฝ่ายชนะ สีชมพูเป็นฝ่ายแพ้ เอวาเสียดายมากๆจริงๆค่ะ แต่เราต้องทำตามแผนกันต่อ
โอเคนะ ยิ้มนะยิ้มนะ โอเค คนที่ชนะรอบนี้ครับ สีส้ม สีส้ม สีส้ม
สีส้มชนะได้ไหมอ่ะ เราคุยกันแล้วไม่ใช่หรอว่าสีชมพูชนะ ดี
ไอ้เดี๋ยวสีที่เข้ารอบไปตรงนี้ดีกว่า
ไม่ไม่เข้าใจอ่ะหนูเงินมันคือเท่ากับแบบเงินเดือนของทุกคนเลยนะ เงินเดือนของทุกคนเลยนะ หนูทำเต็มที่แล้วเราคุยแล้วว่าให้หนูชนะไม่ใช่หรอ
ตรงนู้นกัน ก็เดี๋ยวแก้แก้แก้
อีกแล้วอ่ะอยู่เป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะ จะคุยทำไมทำไมไม่เปลี่ยนแปลง
เร็วเร็วมามาเร็วเร็ว ไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่มีอะไรไม่เป็นไร มาเพื่อความสนุก ถ้าพวกพี่มันเกิดแบบนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวทีมเรา
รอบแรกกล้องแอบถ่ายไว้แต่ไม่ได้ยินเสียง เราเลยต้องถ่ายใหม่อีกรอบให้เหมือนเดิม เอวาคิดว่าจุดนี้น่าจะทำให้ทุกคนสงสัยเอวาได้ แต่เอวาได้เริ่มทำตามแผน ผลลัพธ์กลับออกมาเนียนมาก ทุกคนเชื่อกันหมดเลยค่ะว่าเอวาไม่พอใจและโกรธจริงๆ
ตรงนี้เดี๋ยวพี่เนทมาแน่เลยเห็นเขาวิ่งเดี๋ยวแอบแอบพี่เนทมาพี่เนท ก็หนูบอกแล้วไงว่าหนูควรชนะ
หนู
ทีมหนูควรชนะพี่เนท
มึง
หนูบอกแล้วว่าครั้งแรกเราชนะทำไมเราต้องแข่งรอบที่สองมันไม่ยุติธรรมกับทั้งทีมแล้วทุกคนก็พูดแล้วว่าแบบเฮ้ยทำไมทำไมถึงแพ้ครับเอวาหนูก็ตอบเขาไม่ได้
มา หนู หนู หนูเพิ่งระเบิดต่อหน้าทุกคนหายใจใจเย็นก่อนเพราะว่ามันคือกีฬามันคือมีชนะมันไม่แพ้
แต่รอบที่สองเราชนะแล้วไงทำไมเราต้องแข่งอีกรอบหนึ่งด้วยหนูไม่เข้าใจ
ไม่ คนนั้นเขาพลาดเขาโกงเพราะฉะนั้น
เขาโกงยังไงทำไมตอนที่ของพี่บอยทำไมเขาถึงไม่แพ้อะ
หนู อ่ะใจเย็นขอขออธิบาย
งั้นหนูไม่ถ่ายแล้วงั้นหนูไม่ถ่ายแล้ว
ไม่ ไม่
แล้วหนูก็กลับบ้านแล้วไง
หนูหนูหนูรอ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  ถ้าทีมหนูชนะโดยที่เขาโกงมันไม่ได้ มันไม่แฟร์ เราก็เลยเอาใหม่
แล้วมันแฟร์ยังไงที่เล่นสองรอบทุกคนได้เล่นสองรอบทำไมทีมหนูคือคนเดียวที่ได้เล่นตั้งเกือบสี่รอบ
เราจัดใหม่มันคือแฟร์เราเริ่มใหม่ผู้
มันไม่เกี่ยวอันนี้อันนี้มันสำคัญกว่ามีตั้งหกคนมันไม่ใช่แค่หนูหนูไม่ได้อะไรอยู่แล้วการที่หนูแข่งแต่ว่าคนที่แพ้เขาทำเต็มที่ทุกรอบเขาทำเต็มที่ทุกรอบ
โท หนูใจเย็น ทุกคนเต็มที่
มันไม่ยุติธรรมที่แบบอยู่ดีต้องทำใหม่โดยที่เขาไม่รู้กฎกติกาหรือเขาผิดอะไรทำไมของพี่บอยทำไมพี่บอยควรชนะด้วยซ้ำ
มา หายใจ หายใจหายใจหายใจ หนูมันโอเคหายใจ พี่ต้องไปจัดการคนอื่นนั่งงงงตอนนี้ไม่มีใครรู้จะทำอะไรเขางงพี่จะไป ขอจัดการนั้น พอให้มันเสร็จเรามาคุยได้ไม่เป็นไรโอเคนั่งสัญญาสัญญากับพี่สัญญาเลยมา
ไม่หนูจะกาม
ห้ามกลับบ้านเราจะเคลียร์ไม่เป็นไรกีฬามันชนะมัน
ทำไมก็โมโห
หนูเอานี้ ใจเย็นไม่เป็นไรทุกอย่างโอเครักนะ
ทุกอย่างยังคงเป็นไปตามแผน พี่เนทต้องกลับไปหาผู้เข้าแข่งขันต่อ เลยทำให้เคลียร์กันไม่จบ แต่ทุกอย่างก็ยังคงเป็นไปตามแผนเดิม
เอาจริงๆทุกคนเอวาไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะแบบต่อหน้าคนเกือบร้อยคนนะแต่รวมแฟนคลับห้าสิบคนแล้วก็ทีมงานอีกสามสิบคนก็คือเกือบร้อยคนจริงๆไม่เคยแบบทำอะไรแบบนี้มาก่อนเอาจริงๆรู้สึกแบบตื่นเต้นมากตอนที่ต้องทำนะแต่ว่าเออก็ทำได้ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะคะหลายคนพูดบ่อยเหมือนกันว่าเอ้ยอยากเห็นเอวาแกล้งทีมงานmymatenate อยากเห็นแกล้งmymatenateบ้างเพราะมีแต่พี่เนแกล้งเอวาอันเนี้ยบอกเลยว่าของจริงแล้วบอกเลยว่าอายมากตอนนี้คือแบบอยากรีบเฉลยแล้วเพราะว่ามันทำให้แบบเอาจริงๆรู้สึกผิดนะเพราะมันทำให้บรรยากาศทุกอย่างมันกร่อยมันแบบ drop ลงหมดเลยก็อยากไปเฉลยทุกคนจะได้แบบกลับมา happy ใหม่โอเคไปเราไปคุยกัน นี่นะคะมีคนหนึ่งรู้ทำไมรู้ว่าเป็นคอนเทนต์รู้ได้ไงว่าเป็นคอนเทนต์รู้ได้ไง
รอบแรกอะจริง รอบแรกอะเอวาทำจริง
ไม่รอบแรกก็คอนเทนต์เหมือนกัน
โอ้แต่ฟักเพื่อนนี่หนักมากเลย
ใช่รอบแรกรอบแรกก็คอนเทนต์เหมือนกัน
รอบแรกคิดว่าจริง
ไม่รอบแรกคอนเทนต์
อันที่สองน่าจะคอนเทนต์แล้วแหละ
ไม่ไม่รอบแรกคอนเทนต์คอนเทนต์ทั้งคู่เลยค่ะ
เพราะไม่มีคนโกรธแล้วหรอกเดินมาตกใจต้องถ่ายแล้วเนี่ยยิ้มมาเลยอ่ะ คนอะไรจะโกรธแล้วหน้ายิ้ม
เราไปดู reaction ของพวกเขากันค่ะว่าจะตกใจและหน้าเหวอแค่ไหน
น่ารักมากน้องน้องพูด
โอเค แล้วหนูโอเคไหมใจเย็นหรือยัง
อือโอเคขึ้น
ใจเย็นๆนะพี่ผมยังไม่ได้ถ่ายรูปกับพี่เลย
อยากถ่ายรูปแล้วหนูวิ่งหนีเลยนะ
โอ้ยชิงกลับก่อน
นิ่งประหลาดดูไม่หัวเราะไม่แอบขำด้วย acting ระดับเลิศบอกเลย ให้หนึ่งบวกหนึ่งเหมือนดังความรักหาเรื่อง acting
ใช่
โอเค
ถึงเวลาที่เอวาจะต้องเฉลยกับทุกคนแล้วว่ามันคือการแสดง
ไว้ตื่นเต้นนะ โอเคหนึ่งเขาจะเริ่มแข่งแล้วโอ้ยตื่นเต้นทุกคนค่ะ กด subscribe ช่องซันไว้ถึงสองล้านซับด้วยนะ โอเคสมน้ำหน้าพี่เนทและทีมงานขอโทษแฟนคลับด้วยนะรักเหมือนเดิม ทุกคนแค่จะบอกว่าเมื่อกี้ล้อเล่น ล้อเล่น ใช่
ล้อเล่นแล้วสีชมพูหายหมดเลยเนี่ย
ใช่สีชมพูหายไปหมดแล้วเหลือคนเดียวสีชมพูกลับมาไม่แต่ว่าเฉลยไปแล้วค่ะเพราะว่าเขากลับแล้วเห็นทางออกพอดีเขาไปแอบอยู่ข้างล่างเป็นยังไงความรู้สึก
อันนี้ช็อกเลย
รู้สึกยังไงบ้างคะอธิบายความรู้สึก
ทะเลาะกันจริงยอมแพ้ก็ได้
มีใครคิดไหมว่าเป็นคอนเทนต์ยกมือขึ้น อุ้ย
ถามถามทีม
อ่ะถามทีมสีม่วงน่ารักมาก
ตอนที่หนูออก
เออเขาบอกว่าอะไรบ้าง
ต้องมาช่วยทีมแล้วหนูก็ออกแบบอ่ะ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 ฝากให้ทีมอ่ะพวกคุณวางแผนแล้วเดี๋ยวเน็กค่อยจัดการกับเอวาหน้าพี่เสียเลย
หน้าซีดเลย
หน้าซีดเลยอะใจไม่เอาใจไม่เอา
เดี๋ยวถ่ายรูปกับทุกคนของไม่ตกยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหนยังอยู่อยู่เราเล่นเฉยๆอะไรนะคะพี่ว่าเป็นยังไงบ้างคะทีมนี้คิดว่ายังไงบ้าง
ลูกทีมพี่จะกลับเลยบอกว่ากลับกลับไปแล้วด้วยอ่ะคือแบบ คนนึงแบบ เกิดอะไรขึ้นแล้วเขาแบบกลับไปเลยอ่ะ
ขอเฉลยด้วยนะคะใช่ค่ะแก้ตั้งแต่อันแรกอันที่สองแต่เพราะให้ให้มันแบบ intense ขึ้นไง
แต่เมื่อกี้มีคนเขาบอกว่า
บ้าไม่ไม่ไม่พูดว่าอะไรพูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
เขาแบบ
คิดว่าทะเลาะกันจริง
ทำไม สีชมพูบ้านแตกไปแล้วเหรอ
โอเคคราวนี้เราจะมาเชียร์โอเคทุกคนสู้ๆมีคนหนึ่งนะคะเห็นไหมนั่งอยู่ตรงนั้นสีชมพู อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายกับแฟนของเขา
เดี่ยวอยู่
ใช่เออเออก็ไม่โดดเดี่ยวนี่นะ
ก็ไม่ทะเลาะกันเหมือน
ก็จริงนะต่อให้เอวาอยู่กับพี่เนสสมมติที่นอร์ทโพลที่ไม่มีคนเลยหรือว่าอยู่บนดาวพลูโตเราก็ไม่โดดเดี่ยวเพราะมีกันและกันเชียบเชียบโอเคมีคนนะคะทีมอื่นบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยเขารู้สึกผิดมากเขาแบบเขาบอกว่าเออเขาโทษตัวเองแล้วที่ทำไมแบบทำให้เอวาแบบเสียใจอะไรอย่างนี้ ใช่จะเข้าไปบอกว่าขึ้นไปด่าสอนเลยแล้ว เพราะว่าตอนที่เราเรียกเรียกรวมพลใช่ปะเขาไม่ได้ลงมาเขาน่าจะแบบยังคิดว่าจริงอยู่เป็นคนเดียวคนอื่นรู้หมดแล้วตกใจไหมคะเมื่อกี้
สำหรับผมผมที่ที่ผมเห็นเกมผมก็เลยยอมรับความจริงว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่
เออเพราะเราเพราะเราทำผิดจริงๆ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แต่ว่าที่จะมาบอกก็คือไล่ออกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พนักงานเราจะไล่เขาออกได้ไงจะมาบอกว่าล้อเล่นเฉยๆ
เฮ้ยพี่
จริงทั้งสองรอบเลย ล้อเล่น
ผมคิดว่าพี่เป็นคนงั้นเว้ยผมแบบคือผมติดตามพี่ไว้ผมไม่อยากให้พี่มีมุมนั้นจริงพี่น่ารัก พี่น่ารักพี่น่ารักคือผมติดตามอยู่
อ่ะก่อนก่อนก่อนไม่ต้องเป็นไรไม่ต้องไม่ต้องเสียใจนะ
พี่ตกใจเลยผมตกใจเออเมื่อกี้
ดีใจไหมที่ว่าเป็นล้อเล่น
ดีใจครับ
แต่ยังดีใจที่ยังอยู่อยู่เพราะแบบกลัวไม่ได้บอกไงอยากมาบอกให้แบบรู้สึกสบายใจว่าเก่งมากแล้วไม่ต้องโทษเต็มก็อะไรคือเก่งมากๆแล้ววันนี้เรามาเล่นกันเรามาสนุกกันเราไม่ได้แบบมาเพื่อที่แบบจะชิงเงินรางวัลไม่ไปไปเป็นโอลิมปิกเหรียญทองประเทศไทยเรามาเพื่อสนุกกัน
ใช่มาเจอกันมาได้เห็นแฟนพี่ว่าที่ผมเป็นแฟนคลับพี่
อ๋อแล้วก็เป็นดวงแต่ที่เราได้เจอทุกคนส่งมา สองพัน คนนะเพราะว่าเรามีโชคชะตาที่ต้องมาเจอกันเรารู้กันแค่สองคนเพราะนั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมทีมงานไม่รู้ใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
ได้เลย
หลังจากเฉลยทุกสีก็กลับไปแข่งขันกันต่อจะบอกว่าในเกมทุกคนเต็มที่กันมากๆและจะบอกว่าเกมนี้พี่เนทตั้งใจทำกันสุดๆสีไหนจะชนะและได้เงินรางวัลไปอย่าลืมติดตามได้ที่ช่อง mymatenate นะ
เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับการแกล้ง mymatenate ครั้งแรกบอกเลยว่าหลังจากนี้จะมีอีกเยอะแน่นอนนะจากนี้
โอ้ไม่ต้องเยอะครับโนวันนี้พี่ใจหายเลยแบบหน้า
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเอาจริงๆเอาจริงๆอธิบายให้ทุกคนฟัง
หน้าซีดหน้าเสียเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่แค่เราแกล้งกันเองแต่นี่คือต่อหน้าแฟนคลับอีกห้าสิบคน
ใช่แล้วพี่เนทไม่เคยเห็นแบบนี้ด้วย
แล้วไม่ใช่แค่นั้นกลางแดดแล้วมันร้อนแล้วเราเหนื่อยแล้วมันแบบทุกคนก็เล่นกันจริงแล้วหนูทำอย่างนั้น่ทุกคนกลัว
ใช แล้วทุกคนกอดด้วยแบบทุกคนคือกอดจริงๆแล้วหลายคนก็แบบเฮ้ยดีใจมากเลยที่เป็นการแกล้งเพราะว่าแบบเอวาไม่ใช่เอวาน่ารักมากอะไรอย่างนี้นะคะก็รู้สึกว่าแบบแกล้งสำเร็จแสดงว่าหนูควรได้ออสการ์หนูต้องได้รางวัลแล้วแหละเพราะหนูหล่อแบบนี้ก็วันนี้นะคะจบเพียงเท่านี้หวังว่าทุกคนจะสนุกนะคะก็
โอ้โห เออเอาไปเลย
I love you big much นะคะอย่าลืมกด subscribe ช่อง Sunflowava ให้ถึงสองล้าน sub และช่อง mymatenate ให้ถึงยี่สิบล้าน sub ไปพ้นสิบสี่ล้าน sub มันง่ายเกินไปยังไงมันถึงอยู่แล้วอย่าลืมดูเกมกีฬาสีช่อง mymatenate แล้วดูเร็วๆนี้เอวาจะมีแข่งกับแฟนคลับเหมือนกันก็ได้
โอเครอเด้อ
เออรอดูบ๊ายบาย
บ๊ายบาย